โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่วงอัปเดตใหม่ล่าสุด Dead by Daylight Mobile version ห้าจุดสามจุดศูนย์ นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่มาช้าประมาณ สอง วันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ติดธุระอยู่ที่ทะเลนะครับผมนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยครับผมโอเคครับผมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่น่าจะเห็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่จะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสามจุดศูนย์ ล่าสุดนะตอนนี้นะครับ ที่มันอัปเดตมาวันตรุษจีนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ก็เดี๋ยวผมระบุพื้นที่ในเกมที่ระบุใน App Store ให้คุณผู้ชมก่อนก็คือ สามจุดห้า กิกะไบต์นะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นถ้าคุณผู้ชมจะโหลดเกมนี้ในเวอร์ชันล่าสุดนะตอนนี้คุณผู้ชมต้องเหลือพื้นที่เผื่อไว้สักประมาณ เจ็ดถึงแปด กิกนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลเอกสารภายในเกมพร้อมกับ เอ่อตัวเกมที่ใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ รวมกันเนาะที่เกมนี้ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเคก็ตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ พื้นที่ที่ต้องใช้นะครับ ประมาณเหลือเผื่อไว้ก็ดีนะครับ ก็มันอัปเดตมาพื้นที่มันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็พอหลังจากคุณผู้ชมโหลดเกมใน App Store หรือว่าใน Play Store หรือในที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ พอเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ย มันจะให้โหลด patch ใหม่นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าเท่าไหร่นะครับ ก็มันก็คือเอกสารข้อมูลภายในเกมนั่นแหละครับผมนะ ก็ตามนั้นนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาถึงเออเป็นลิ้นพันนะ <laughs> เป็นอัดคลิปนาน ก็เดี๋ยวมาถึงในส่วนของอัปเดตครั้งใหม่นะครับ ว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง ที่เห็นเห็นกันอยู่ก็ต้องเป็น Survivor ตัวใหม่นะครับ Mikaela มั้ง เป็น Survivor ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มกิจกรรมพิธีกรรมใหม่ในเกมด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร แล้วก็เพิ่มโทเทมบุญนะครับผม โทเทมสีฟ้าๆมั้งที่เป็นที่เป็นโทเทมแล้วก็มีไฟสีฟ้าๆถ้าจำไม่ผิดนะ ข้อสี่ก็เพิ่มบั๊กนะฮะหยอก ข้อสี่แก้บั๊กนะครับผมนะ แก้ไขข้อผิดพลาดทั่วไปนั่นเองนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ สี่ข้อนะครับสำหรับอัปเดตครั้งล่าสุดนะตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปดูเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่กันบ้างนะครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่มันจะสุดจัดไหม น่าจะใช้เป็นเอ่อเซลอาร่าเหมือนเดิมหรอมั้ง ตังค์ผมยังไม่พอเลย อ่ะเดี๋ยวดูฆาตกรก่อนแป๊บนึงว่ามีตัวใหม่มาไหม แต่คิดว่าน่าจะไม่มีนะครับ โอเคไม่มี น่าจะมีแค่เซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่นะครับโอ้ย ใช้เป็นหยาดสีรุ้งได้ด้วยครับ โอ้โห แบบนี้ เดี๋ยวรีวิวคลิปหน้าละกันนะครับ ผมใช้ตั๋วฟรีได้ด้วยนะ ผมมียี่สิบเก้าอันนะครับผมนะ <laughs> ไม่ได้ใช้ โอเค เดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกันนะ ซื้อไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นสาม perk ของ mikaela reid อ่านถูกหรือเปล่าวะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็ยังไม่ได้รีวิวในคลิปนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวจะรีวิวในคลิปหน้าแยกละกัน ก็เดี๋ยวเอาคนส่งพิซซ่าไปเล่นก่อนนะครับสำหรับวันนี้ด่านไร่ข้าวโพดน่าจะยังไม่มานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะยังไม่มานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งในเอ่อในอัปเดตเลยนะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ setting ก่อนจะเข้าเกมนะครับ ว่ามีอะไรไหมก็ สามสิบ เฟรมเหมือนเดิมกราฟิก ผมใช้ iPhone เจ็ด Plus นะครับ เอ่อควบคุมอะไรมีใหม่ไหม หันหลังด้วนก็ยังไม่แก้เป็นไม้เอกนะครับอืม โอเคทุกอย่างเหมือนเดิมปกติดีนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอ้โหหาห้องอย่างนานเลยคุณผู้ชม ขอให้อย่าเจอลินเถอะอย่าเจอลิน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 เอ้ยมีคนเล่น Survivor ตัวใหม่มาให้เราด้วย เรายังไม่ได้รีวิวเราคงต้องตามติดชีวิตเขาซะแล้วล่ะครับคุณผู้ชม มาครับมาครับสวัสดี Survivor ตัวใหม่โอ้โหเราก็มีตังค์ซื้อนะแต่วันนี้ไม่ได้ใช้แบบเซลออร่าไงใช้เซลออร่าซื้อก็ได้แต่ว่าใช้หยาดสีรุ้งซื้อจะคุ้มกว่านี่จะวิ่งเป็นขบวนลูกเสือกันหรือไงครับเนี่ย เราเป็นคนส่งพิซซ่านะครับชุดเรามันก็จะเนียนๆหน่อยนะฮะเราก็หมอบก่อนดีกว่านะฮะเหมือนผมจะเห็นนะฮะ เอาล่ะ Survivor ตัวใหม่ โอ้โอเป็นเลื่อยนะครับแล้วไป เป็นหย่อยด้วยนะครับ อ้าวแตกหนึ่งนะฮะ สำหรับผู้เล่นใหม่เกตคนที่สองนะครับก็ร่วงไปตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ อ๋อเราไปอยู่ห้องใต้ดินหรือเปล่านั่น เอาละวิ่งยาวก่อนนะครับจังหวะนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะครับผมนะหายไป สองสาม วันนะครับอยู่ทะเลนะครับผมนะ โอเคก็นี่ก็คลิปอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมนะมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามผมที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับเฮ้ยเฮ้ยมึงดิ้นเลยเหรอนี่โทเทมฟ้าป่ะนี่ใช่ไหม อุ้ยมันเห็นผมเหรอ โอ้โหอะไรวะ โอเคโอเคมันไม่มีใครไปช่วยมือใหม่เลยเหรอ ไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลยเหรออ้าวเพื่อนตายแล้วมันดิ้นหรือเปล่า อ่ะผมก็ตายเหมือนกันนะเพราะว่าไม่มีที่เล่นแล้วฮะ อุ้ยกระตุก โอ้โหมากระตุกจังหวะที่แบบกำลังจะหมุนด้วยนะ โอ้โห ผมว่าแรงผมไปอีกแล้วป่ะ <laughs> ไม่ต้องขึ้นแรงหนึ่งแล้วบ้างซีซั่นนี้เนี่ย โทเทมฟ้าฟ้านี่คืออะไรวะผมไม่เคยเห็นโทเทมมันมันตรงพี่กิมก็มีไม่ใช่เหรอมันคืออะไรวะ ยังไม่รู้เรื่องเลยครับผมนะเห็นว่ามันมีในคอมมานานใช่ไหมไอโทเทมฟ้าฟ้าเนี่ย ผมยังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเลย เดี๋ยวไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่าใครที่แบบเป็นผู้รู้นะครับผมนะก็ให้ความรู้ผมหน่อยที่คอมเมนต์นะครับผมนะอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมนะโทเทมฟ้าฟ้านี่คืออะไรโทเทมหลอกเหรอ มีหลายอันเหลือเกินนะฮะเมื่อกี้เห็นตรงนู้นด้วยนะครับเป็นออร่าสีฟ้าๆนะครับผมนะ จะมีใครมาช่วยหรือเปล่าหรือว่าจะจบเกมไปทั้งแบบนี้นะฮะ มันต้องมีแหละมันต้องมี เอออย่างน้อยก็ไม่เจอรินยามาโอกะเพื่อนเราก็ลอยไป ลอยระริ้วปิวระร่องไปหนึ่งทีนะครับผมนะไปหนึ่งคนละ เครื่องปั่นไฟเสร็จไปหนึ่งเครื่องนะครับเพื่อนเอ่อเคเดนสันนะครับขอบพระคุณมากที่วิ่งมาช่วยคนอย่างผมนะฮะ ไม่รู้จะจุกได้ต่อหรือเปล่าเนี่ย
Nope.
ฮิวให้ด้วยเลยได้เปล่า อืมสุดจัดนะสุดจัด เพื่อนบอกโอ้โหนายไม่เอา perk heal มาวะขอโทษครับไม่ได้เอามาฮะ กล่องพยาบาลก็ไม่ได้ติดไม้ติดมือมานะฮะ
Derp.
เดี๋ยวเมื่อกี้ขาแมงมุมขยับนะครับอยู่กับเพื่อน survivor ตัวใหม่ปะโอเคเดี๋ยวผมปั่นไฟโอเคฆาตกรอยู่กับ survivor ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมปั่นไฟกับเพื่อนนะครับเคเดนสัน โอเคโอเค ปั่นไฟปั่นไฟเพื่อเราโดนไปหนึ่งแฉะแล้วครับผมนะ ปั่นก่อนปั่นก่อน นี่เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยนะครับหลังจากอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดวันตรุษจีนอ่ะ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อุ้ยขอโทษเพื่อนทีเอ้ยขอโทษทีเพื่อนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็สุขสันต์วันตรุษจีนด้วยนะครับผม โอเค ผมรู้สึกว่าเสียงระเบิดกับเสียงกด skill check อะไรมันดูแบบ smooth ขึ้นนะ โอเคเพื่อนเรามารู้งานนะคนสุดท้ายนี่ เดี๋ยวผมต้องรีบปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จนะครับไม่รู้ว่าจะจู๊แถวนี้ได้หรือเปล่าไม่ค่อยมีไม้นะ มาหรือเปล่ายกเลื่อยมานี่สะดุ้งเลยนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนไอ้หยอยหรือเพื่อนเรามันโดนไล่อยู่ปะวะถ้าเพื่อนเราโดนไล่ผมต้องไปเอง โอ้โอไม่ใช่เพื่อนเรานะฮะไอ้หยอยนะฮะ ปะโถเอ้ยไอ้หยอย ผมได้โดนเสาสองนะดูจากทรงแล้ว โอ้ไปกระทืบเครื่องผมวิ่งฉีกไปไกลๆก่อนดีกว่าโอ้ไม่ทันละ ผมโดนมาหลอกอีกแล้วที่เดิมอีกไม่ได้กูโอ้โห เอาอีกแล้วมันต้องเปไม้กันเกิดขึ้นแล้วล่ะดูจากทรง รอบนี้ต้องเปไม่เปผมแตก เอ้ยยังไม่แตก ให้มันกระทืบไม้ไปก่อน ไปเล่นไม้อื่นผมต้องเปละไม่เปผมล้มแน่เอ้าไปคิดอะไรวะโทเทมฟ้าฟ้า อุ้ยโอ้โหไม่พ้นครับผมนะเกือบพ้น นึกว่าจะเดินสวนได้อยู่ โอเคมันไปปั่นกับเพื่อนสองตรง น่าจะได้อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็เครื่องนี้นะครับต้องรีบมาซ้ำก่อนเพราะว่าผมปั่นได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละมันดันเดินมาก่อนนะครับผมนะ โอเคในคนที่วิ่งออกมาน่าจะเป็นเคสนะครับผมนะ เคสเล่นเป็นงานจัดเลยเพื่อเราคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยโอ้โหดันกระตุกตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยผมดันกระตุกตอนกด skill check ซะงั้นนะครับผมนะ โอเคมันไปไล่ survivor ตัวใหม่แล้วครับไอ้หย่อยเนาะ ก็อย่างว่าครับผมนะ rank เราสูงก็ยิ่งเจอฆาตกรที่เล่นเป็นเพื่อนก็เล่นเป็นงานนะครับผมนะแต่ว่าก็แล้วแต่ตาด้วยเหมือนกันนะผมว่านะ โอเควันดีเคสเราเจอกันอีกแล้วไปเตอร์ไปตรงนู้นก่อนไปไปซ้ำเครื่องก่อนซ้ำเครื่องก่อน ซ้ำเครื่องก่อนซ้ำเครื่องก่อน โอ้โหสะดับเลย จะฮิวเหรอ เอามาทำไม เอาระเบิดมาให้ผมเหรอ ผมจะเอาไปใช้ยังไงดีวะเนี่ย มันน่าจะมีเข้าตู้อีกอันเราเอาระเบิดได้อีกอันหนึ่งแล้วมั้งเพราะว่ามันน่าจะปั่นไฟครบแล้ว อ่ะรอบนี้เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนบ้าง โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยอย่าเพิ่งแหลกดิโอ้ย เดี๋ยวผมย่องก่อน มันเห็นผมเหรอวะ ก็ไม่เห็นนี่ อุ้ยโทเทมฟ้าอะไรหน้าจอกูฟ้าอะไรอะอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะโทเทมเหรอฮิวฮิวมันฮิวผมเหรอมันเป็นรูปบวกรูปอะไรก็ไม่รู้ใช่ปะมันคือโอ้ยแหลกเลย โอ้โหเอฟเฟกต์เยอะเกิน เอฟเฟกต์เยอะเครื่องผมแหลกเลยนะครับถ้าภาพค้างตอนนี้ขออภัยนะครับคุณผู้ชม เอาสักเครื่องผมแหลกเลย โอ้ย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 ใจเย็นไอ้น้องเครื่องผมโอ้โหแหลกเลย เอฟเฟกต์ตรงหน้าจอนะครับภาพปรับเป็นอัตโนมัติเป็นโอ้โหอยู่อยู่แถวนี้น่าจะไม่ดีละผมว่า ผมไปที่อื่นดีกว่า อุ้ยโอ้โหเพื่อนอยู่ตรงนู้น ชิบหายละไอ้เคสล่วงละ ผมต้องไปจากไอ้โทเทมฟ้าๆเนี่ยมันกระตุกนะครับผมนะเครื่องผมอะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมภาพค้างหรือเปล่าเนี่ยถ้าภาพค้างขออภัยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราแอบก่อนนะครับผมนะ ชิบหายแล้วมันเห็นผมปะวะ โอ้โหมันเห็นว่า อุ้ยผมล้มไปแล้วอย่างเงี้ย ค้างไม่น่าปาระเบิดเลยถ้าโชคดีอ๋อไม่โชคดีละ นึกว่าจะโชคดีปะโท โอเคถ้ามันโลภมากก็ได้อยู่ถ้าไม่โลภมากก็ผมก็ตายเลย อุ้ยมันโมลี่เลยว่ะ เรียบร้อยแรงผมราก่อย ตายเลยโอ้โห <laughs> นี่ตอนรับตรุษจีนไหมเนี่ยอุตส่าห์ใส่สีแดง โอ้ดีใจใหญ่เลยไอ้หยอยโอ้โหโมรี่ผมซะแล้วนะครับผมนะเรียบร้อยเลยนะครับผมนะเพื่อนเราเล่นดีมากนะครับผมนะคนสุดท้ายนะครับผมนะ โอ้โหยังแต้มหมื่นหนึ่งก่อนเนี่ยเพื่อนเราแต้มหกร้อยสิบเก้าหกร้อยสิบเก้าครับผมนะ โอเค จี จี ครับผมนะ โอเคลดไปหนึ่งขีดไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะ โอ้โหตายเลย <laughs> นึกว่าจะไม่โดนแล้วไม่น่าปาระเบิดเลยแต่ถ้าไม่ปาระเบิดผมก็ลบอยู่ดีไหมโอเคครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปอัปเดตวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมไปทำงานต่อละ ก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลยถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกัน see you ครับมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันที่ได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมนะลิ้นพันอะไรของผมวะถ้าใครมีคำถามก็สามารถสอบถามผมที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับบ๊ายบายเจอกัน see you ครับ